เจริญพรญาติโยมทั้งหลายวันนี้อาตมาภาพพระอธิการในสองคัมภีร์รัฐธรรมก็จะมาไถ่ชีวิตเจ้าปานรุ้งนะครับ ออกจากโรงฆ่าสัตว์นะครับ เราจะนำเจ้าปานรุ้งนะครับ ไปทำพิธีที่วัดสระแก้วอำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬนะครับ เราจะตามเจ้าปานรุ้งนะครับ ขึ้นรถไปติดๆเลยนะครับ สาธุ
รอไม่ไม่เลยเนาะซื้อรอห่างไงไม่ไงพี่
ไปออกเส้นนู้นนะ ที่ตรงไปของที่เก่าเรามันยังไม่ได้อยู่เลยทางเนี้ย
เออไปจี้ตูดเขา เออไปจิ้มตูดเขา
มีแต่งัวงาม
เปิดท้ายให้นั่งอยู่ท้ายเลย ถูกใจปะ ถามว่าถูกใจ ว้ายเป็นดอกคูณแท้ ก็มาสงกรานต์อยู่นี่แม่ เลื่อนระบา เลื่อนระบา คือหูสั่นที่นี่
ทำอะไรกินบ้างนะ
มีแป้งทอดไข่นึ่งแล้วแล้ว นี่ งามเลยล่ะ เขา
เออเหรอ
เขาคือโค้ง
มันมาอยู่บ่ทุกท่าน
ครับ
มาเบิด
อันหมด
มีทองมืด
อันนี้รับประกัน
รับประกันว่ารับ
ออกไป
ไปทำมันไม่ค่อยรอด
ครับ
อืม อืม อืม
ถ่ายคลิปด้วยนะ
ไม่ได้มาแค่กันมันแค่โง่
กับมดแค่
ให้ก็เหนื่อยแล้ว ใกล้แล้ว
ซาบซึ้งไงก็ดูแลเราของตัวเองด้วย เผื่อความดีความที่มีมนุษย์กัน หมด กี่โมง
เข้ามาตอน
จะมาพร้อมๆกันช่วง
มันงาน
พิมพ์ช็อตไหมว่าทำพิธีอะไรก็ขึ้นไปเลยใช่ไหม
ไม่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  เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ก็แค่เดินมาถ่ายรูปอย่างเดียว
อืมใช่ เดี๋ยวค่อยว่ากัน
แค่นั้นเอง นี่ครับเราก็เอาเจ้าปานรุ้งนะครับเข้าคอกกันนะครับ จอมดื้อนะครับ จอมแสบ เดี๋ยวทำพิธีกันเลยนะครับ
ดอกเวลาบ่จังว่าบ่มี
อันนี้อยู่ 15 นาทีเลยนะเนี่ย
เวลาเป็นเงินเป็นทอง
เวลาเป็นเงินนั้น
เห็นหมดไหม
ยืนไม่ยืน ไป
แม่มา หาตรงนี้ก็ได้
ได้ค่ะ
ออกหน้าเลยค่ะ แม่ไม่อยากจะรับแขกหน้าดู
ไม่แก่
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามครับ
ตั้งไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
ลุกลุก
แม่คนได้วัว
ไม่แก่เท่าไหร่แต่ว่าแก่ สวยอยู่แปลว่าไม่สวย
อะไร
ให้ลูกพูดกำกวม โอ้ ของใครนี่
นั่งครับนั่ง บังวัวครับ
หนึ่งสอง
ไปเอาตัวกลับแล้ว
หนึ่ง
เอาตัวไปหัวไว้
ถ่ายวัวเยอะนะใช่ไหม
ให้ลูกสาว ให้ลูกสาว
เทียนทูบเลยครับ
แม่แม่ แม่
เนี่ย
แม่แม่ใหญ่
ไม่ โอ้ ปวดหลังปวดเอว
ก่อนพุทธมา มากชน ท่านทั้งหลาย พวงข้าจะบรรยายเรื่องวัวควายให้ท่านฟัง วัวควาย ช่วยเกื้อหนุนพวกเรามา
เป็นแรง
ช่วยไถนาปลูกข้าวกา ไรนาสวน อีกทางช่วยลากเกวียนคนเสบียงตามประสงค์ รับใช้ด้วยใจมั่นคงไม่คดโกงไม่ท่วงคุณ พอแก่เท่าหมดคุณค่าเขาก็พาเอาไปขาย ปลิดชีพชีวาวายและเนื้อขายให้คนกิน ชีวิตน่าสงสารขอกราบกรานท่านทั้งหลาย ให้รอตายพวกวัวควายผู้มีคุณ พอแก่ท่าน ที่เราทำจะหนุนนำอานิสงส์ ช่วยเสริมเติมหนุนส่งให้เราคงความเจริญ เมื่อตายวายชีวาบุญนำพาขึ้นสวรรค์ เชิญชวนทุกทุกท่านมาช่วยกันรวมทำบุญ ไถ่โค ในวันนี้ให้สุขีกันทั่วหน้า ไว้ไว้พวกเรามาใครชักช้าเสียใจเอ่ยใครชักช้าเสียใจเอ่ยสราชังสเสนังสะพันธุงนรินทัง ภริตานุภาโวสทารคตุติ ภริตวานเมตังสเมตาพทันตา อวิคิตจิตตาภริตังพนันตุ สาเคกาเมจรูเปคิริสิขารตเตจันตาลิเควิมาเน ทีเประเตจคาเมตรุวนาคาเนคหาวทุมหิเค เต ภุมมาจยันตุเทวาสลาทลวิสเมยกคันทัพพนาคา เตทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอายัมภทันตาธัมมัสสวนกาโลอายัมภทันตาธัมมัสสวนกาโล อายัมภทันตา
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัพ เทวมโนสานังพุทโธภควาติสวากาโตภควตาธัมโม
สันทิฏฐิโก
อากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินยูหีติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยาทิทังจตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุคละเอสภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชรีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ อุเทตยัญจักขุมาเอกราชาหริสวันโนปทวีปภาโสตังตังนามสามิหริสวันนังปทวีปภาสังตยัญจักขุตาวิหเร มุทิวสังเยพรามุนาเวทกุสัพพธัมเมเตเมนะโมเตจะมะปาลยัมตุนะมาตุโพธานังนะมาตุโพธิยานโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังโมโรจรติเอสนาเปตยันจักขุมาเอกราชาหริสวันโนปทวีปภาโสตังตะนะมาสามิหริสวันนังปทวีปภาสังตยัญจักขุตาวิหเรมุรติเยพรามุนาเวทกุสัพพธัมเมเตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนะมาตุโพธานังนะมาตุโพธิยานโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสภริตังโมโรวาสมกะปะเยเต นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิมยังพันเต
อิมานิมะยัง ภันเต
โพธานานิ
โพธานานิ
สปริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโณชะยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโน ภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
โพธานานิ
โพธานา
ปฏิคันหาตุ
ปะฏิคคัณหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆะรัตตัง
อิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
โคท้องตัวนี้
โคท้องตัวนี้
อันชื่อว่า
อันชื่อว่า
ปานรุ้ง
ปานรุ้ง
แด่คณะสงฆ์
แด่คณะสงฆ์
ขอคณะสงฆ์
ขอคณะสงฆ์
จงโปรดรับ
จงโปรดรับ
โคปานรุ้งตัวนี้
โคปานรุ้งตัวนี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สิ้นกาลนานเทอญ
สิ้นกาลนานเทอญ
เอาเชือก
ผ้า นี่ป้าไม่ใช่ ไม่รวย
อีกแล้วป้านี่อีกแล้ว
ออก วางนี่เลย
มันไม่ถึง
โอ้ยป้า
อีกแล้ว
อย่าเพิ่งจับก่อนจับเชือกก่อน
อันหน้ากล้องหน่อย
ถ่ายดีๆดิพ่อดีๆไหม
เสร็จแล้ว
อธิษฐานก่อนพ่อเปลี่ยนมุมกล้องด้วยเอาไว้ตรงกลาง
ข้าพเจ้านางสาวจริยาเวชสุขขอตั้ง จิตอธิษฐานขอสาบานตนต่อหน้าพระรัตนตรัย
เนียนมาเดี๋ยวไปถ่ายรูปให้
ข้าพเจ้า ข้าพระพุทธเจ้า พระธรรม พระอริยสงฆ์ และเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วสากลโลก อันได้แก่พระแม่กวนอิม พระ กสิสิคัน โพธิสัตว์ ท้าวมหาพรหม ท้าวพระอินทร์ พระสยามเทวาธิราช ท้าวจตุ
ทั้งสี่
รหามหาราชทั้งสี่ นาคาธิบดีทั้งเก้า พญาสุวรรณคราช พญาโยมราช พระแม่ธรณี พระพิฆเนศ พระศิวะ พระแม่ อุมาเทวี พระนารายณ์ พระแม่ ลักษมี พระแม่สุรัตวดี
สวัสดี
พระยาโคนนทิ แม่โคตานี ตลอดจน พระเสื้อ
เจ้าบ้านเมือง
เมือง พระทรงเมือง เสื้อวัด เสื้อวา เจ้าป่าเจ้าเขา รุกขเทวดา และพระภูมิเจ้าที่ทั้งหลายว่าข้าพเจ้าจะนำโคตัวนี้
ของมึง อยู่ที่สถานการณ์
ที่ชื่อว่า ปานรุ้งไปเลี้ยงดูแลอยู่ในความรับผิดชอบโดยจะไม่มีการฆ่าและขายโดยเด็ดขาด จะเลี้ยงจนกว่าโคจะตายตามอายุขัยของมัน ข้าพเจ้า ผิดคำสาบานขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ข้าพเจ้าเอ่ย อ้างณ พระนามมา จงลงโทษข้าพเจ้าให้มีอันเป็นไปโดยฉับพลันด้วยเถิด
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปคัปปติ อิชิตังปจิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชโตสพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนาราโสยถามณิโชติราโสยถา
สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะ
ภโรโควินาศตุมาเตภวัต
ตราย
วันตรายโยสุขิติคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง ในวันนี้นะครับ อาตมาภาพพร้อมด้วยศรัทธาญาติโยมนะครับ บ้านพรสวรรค์นะครับ ได้ร่วมกันทำพิธีไถ่ชีวิตโคปานรุ้งนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขออำนาจของคุณพระศรีรัตนตรัย คุณเทพไทยเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระภูมิเจ้าที่พระพญาครุฑพญานาคสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วสากลโลกนะครับจงโปรดดลบันดาลประสิทธิ์ประสาทประทานพรให้แก่ผู้ร่วมบุญในครั้งนี้ทุกท่านนะครับ จงประสบความเจริญรุ่งเรืองทั้งทางโลกและทางธรรมนะครับ คิดหวังสิ่งใดอันเป็นไปด้วยชอบ ประกอบไปด้วยธรรมนะครับ จงสำเร็จสมดังมุ่งมา่ปรารถนาจงทุกประการด้วยเทอญ
สาธุ
สาธุ
สาธุ สาธุ
อนุโมทามิ